ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน บทความของคุณ วงศ์ทนงชัยณรงค์สิงห์ เคยได้ยินคำพูดที่ว่า ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ 40 ไหมครับ ผมเองเคยได้ยินคำพูดนี้มานาน ตอนนั้นก็อดสงสัยไม่ได้ว่า เราต่างคลอดและอยู่รอดเป็นทารก แถมใช้ชีวิตมาตั้งนมนาน แต่แล้วทำไม ถึงไปเริ่มต้นเอาภายหลัง ชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวัน ผมก็เพิ่งมารู้ทีหลังว่า เป็นชื่อหนังสือของวอลเตอร์ บี พิตกิน นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน หนังสือมีชื่อว่า Life Begins at 40 แปลตรงตัวก็คือ ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ 40 คนวัย 40 ที่หลายๆคนเรียกว่าวัยกลางคน หรือ Middle Age มักถูกมองว่าเป็นผู้ที่มากด้วยอายุและวุฒิภาวะ ตกผลึกทั้งความรู้สึกและประสบการณ์ ควรอยู่ในฐานะและอาชีพการงานที่มั่นคง มากกว่าการเสี่ยงต่อการเริ่มต้นใหม่ คนวัย 40 ที่หลายๆคนเรียกว่าวัยกลางคน Middle Age มักถูกมองว่ามากด้วยอายุและวุฒิภาวะ ตกผลึก ทั้งความรู้และประสบการณ์ ควรอยู่ในฐานะและอาชีพการงานที่มั่นคงภายใต้คอมฟอร์ตโซน มากกว่าการเสี่ยงต่อการเริ่มต้นใหม่ วอลเตอร์อธิบายว่าอายุ 40 เป็นจุดเริ่มต้นชีวิตที่ดีมาก ด้วยเหตุผลที่ว่า อายุ 1-20 ปี เป็นช่วงแรกในการเรียนรู้ บ่มเพาะตัวเองขึ้นมา แต่ก็ยังไม่เข้าใจว่าตัวเองเป็นยังไง แท้จริงแล้วชอบอะไร ยังไม่กระจ่างว่าอนาคตจะไปทางไหน แต่พอถึงวัย 20 ขึ้นไป จนกระทั่ง 40 นั่นแหละ เป็นช่วงเวลาที่เราได้เผชิญทั้งสุขทุกข์ปัญหา อุปสรรคต่างๆนานา จนกระทั่ง เริ่มเห็นความชัดเจนที่มีความมั่นคงในชีวิต ความหมายของคำว่าชีวิตในประโยคที่ว่า ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ 40 จึงเป็นชีวิตที่แท้จริง พูดง่ายๆก็คือ วอลเตอร์ต้องการให้กำลังใจ วัยกลางคนทั้งหลายนั่นเอง หนังสือเล่มนี้ทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวของ Perfect Man ชาวอเมริกันคนหนึ่ง เขาเกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย มีพ่อเป็นนักหนังสือพิมพ์ชื่อดัง เรียนจบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำของอเมริกา ชีวิตสมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิดจนโต ตามแบบฉบับของคนผิวขาวผู้ร่ำรวย ทันทีที่เรียนจบก็ได้เข้าไปทำงานกับบริษัทโฆษณาชั้นนำระดับโลก ใช้ชีวิตแบบมุ่งมั่นตั้งใจ ชอบทำงานหนักตามสไตล์ชาวอเมริกันผิวขาวทั่วไป จากนั้นก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขึ้นตำแหน่งระดับสูง เงินเดือนก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถซื้อรถซื้อบ้านที่มี 25 ห้อง อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ชายคนนี้กลับโดนบริษัทไล่ออก เพราะผู้บริหารบริษัทมองว่าเงินเดือนของเขาสูงเกินไป ในขณะที่ทำประโยชน์ได้ไม่ค่อยมากนัก คุณสัญญาคุณากรบอกว่า เมื่อมีวิกฤตการณ์ขึ้นมา การจะเอาคนเล็กๆออก มันก็ลดค่าใช้จ่ายได้ไม่เยอะ เท่ากับเอาคนตำแหน่งสูงๆ หรือตำแหน่งอาวุโสออก ตอนแรกเขาช็อกทำตัวไม่ถูก จึงคิดง่ายๆว่าจะออกไปเปิดบริษัทโฆษณาเป็นของตัวเอง แต่ปรากฏว่าหาลูกค้าไม่ได้ เพราะแนวคิดของเขาเก่าไปเสียแล้ว เขากลัดกลุ้มในหัวใจมาก ทุกๆวันจะออกไปนั่งในร้านสตาร์บัคที่บรอดเวย์ เพื่อพยายามติดต่อลูกค้าคนแล้วคนเล่า จนกระทั่งสาวผิวสีผู้จัดการร้านสตาร์บัคที่สังเกตเห็นเขาอยู่บ่อยๆ เอ่ยปากชวนเขาร่วมงาน นาทีนั้นสิ่งที่เขาคิดคือ ตัวเองไม่มีเงินเดือน ขาดประกันสุขภาพ ต้องเลี้ยงดูลูกอีก5 คน หนำซ้ำภรรยายังฟ้องหย่า จึงรีบตบปากรับคำทันที งานที่ว่าคืองานใช้แรงงานทุกสิ่งอย่าง ตั้งแต่เสิร์ฟอาหารทำความสะอาดร้าน ล้างห้องน้ำเทขยะ ในอัตราค่าจ้างชั่วโมงละ10 เหรียญ ด้วยความที่เคยร่ำรวย ทั้งยังมีอคติกับคนผิวสีและคนชั้นล่างมากๆ กลับต้องกลายมาเป็นลูกน้องของคนผิวสีในตำแหน่งที่ต่ำที่สุด นั้นย่ำแย่มากในความคิดของเขาในเวลานั้น จนวันเวลาผ่านไป เขายังคงทำงานเหล่านั้นอย่างขยันขันแข็ง คอยทำความสะอาดห้องน้ำจนใหม่เอี่ยม ดูแลพูดคุยกับลูกค้า ลูกค้าเองก็ชื่นชอบ หัวหน้าเองก็เอ่ยปากชื่นชม ที่สำคัญกว่านั้น เขาเองกลับรู้สึกมีความสุขกับงาน รวมถึงเพื่อนร่วมงานต่างชนชั้นด้วย เมื่อเขานำประสบการณ์ที่เปลี่ยนจากชีวิตไฮโซ สู่พนักงาน Starbucks มาเขียนหนังสือที่ชื่อ How Starbucks Saved My Life แปลเป็นไทยว่า ชีวิตผมรอดได้ด้วย Starbucks ปรากฏว่าเป็นหนังสือเล่มที่ขายดีมาก ฐานะที่ตกต่ำลงอย่างฉับพลัน ทำให้เขาได้ค้นพบความสุขแบบใหม่ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การมีชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ฟุ้งเฟ้อ แม้กระทั่งคุณค่าของความสัมพันธ์ ระหว่างเพื่อนมนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน ในที่สุดชายคนนี้ก็ได้รับรางวัลเป็นพนักงานดีเด่น ส่วนสตาร์บัคสาขาบรอดเวย์ได้กลายเป็นร้านค้าดีเด่นในอเมริกาเช่นเดียวกัน อีกเรื่องที่ผมไม่ได้บอกคือ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ครั้งแรกประมาณปี 2550 ตอนนั้นอ่านดูก็สนุกดี แต่แล้วหนังสือเล่มนี้ก็ถูกหยิบมาอ่านใหม่อีกรอบ ในช่วงที่ผมเพิ่งลาออกจากบริษัทที่ก่อตั้งมากับมือเป็นเวลา 16 ปี ออกมาแบบตัวเปล่าไม่มีอะไรเหลือติดมือ ตอนนี้ผมไม่ใช่โหน่งอเดแล้วครับ ตอนนี้ตกงานอยู่ สิ่งที่ผมยังไม่ได้บอกตอนต้นคือ เรื่องชายผู้เขียนหนังสือเล่มนี้คือ ไมเคิลเกตกิลถูกไล่ออกจากบริษัทตอนอายุ 64 ปี คุณสัญญาบอกว่า เมื่อหลายปีก่อน คุณทราบว่าชีวิตของคุณลุงคนหนึ่ง ไปเริ่มต้นตอนอายุ 64 ส่วนตัวคุณเองเริ่มต้นอีกครั้งตอนอายุ 40 กว่าๆวันแรกที่ทำเช่นนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากในการเดินออกจากสิ่งที่สร้างมากับมือ ยอมรับว่าเจ็บปวดมาก ขณะเดียวกันก็รู้สึกสบายใจได้ว่าได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง สามารถตื่นขึ้นมาสบตากับตัวเองในกระจกได้แบบไม่อาย ยังเคารพนับถือตัวเองได้ หนังสือเล่มนี้สอนผมอย่างตรงไปตรงมาในวันที่ตกงานตอนอายุมากแล้ว ในชีวิตคนมันไม่มีทางราบรื่นไปตลอดหรอกครับ เราต้องเจออุปสรรคปัญหา ความไม่สะดวกสบาย เรื่องขัดข้องเล็กๆน้อยๆ จนกระทั่งหนักหนาสาหัสอย่างที่ไม่เคยคิดเคยฝัน ผมเชื่อมาตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต ขอให้เข้มแข็งอดทน ตั้งใจต่อสู้กับมัน ด้วยสติและปัญญา ถ้าใจสู้คุณจะไม่แพ้ อย่างเลวที่สุดก็แค่เสมอกัน คุณสัญญาบอกขอบคุณว่า ขอบคุณที่มาเล่าให้ฟังว่า การเริ่มต้นใหม่ ไม่ว่าช่วงเวลาไหนของชีวิต ล้วนเป็นไปได้ทั้งสิ้น อาจจะมีคำพูดว่าชีวิตเริ่มต้นตอนอายุ 20 40 หรือว่า 60 ก็ตาม แต่สำหรับผมชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้ในทุกวันที่เราลืมตาตื่นมาแล้วก็สูดลมหายใจเข้าปอด คุณสัญญาบอกว่าตราบใดที่ยังหายใจอยู่ เราก็ยังมีความหวัง อย่างน้อยก็หวังว่าพรุ่งนี้จะดีกว่าวันนี้ครับ